วันนี้มาตรวจเต้านมที่โรงพยาบาลพระรามเก้า เปลี่ยนชุดเพื่อที่จะไปเอ็กซเรย์นะคะชุดนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาเปลี่ยนชุดกลับ ตอนเอ็กซเรย์มันต้องถอดหมด เอ่อโลหงโลหะอะไรอย่างเงี้ยก็ใส่ไม่ได้ค่ะ ตอนนี้ก็กลับมาแปลงสภาพกลับมาในชุดเดิม แล้วก็รอผลตรวจอีกหนึ่งชั่วโมงก็เลยไปกินข้าวก่อน ต้องนั่งรถกอล์ฟไปที่ตึก บี ศูนย์อาหารอยู่ที่ตึก บี มาถึงแล้ว มี เอส แอนด์ พี กิน เอส แอนด์ พี ที่เราคุ้นเคย เมนูน่ากินมีข้าวต้มกุ้ง เมนูข้าวก็จะมีกระเพรา ข้าวผัดกุ้ง แต่สุดท้ายก็จบที่ข้าวผัดน้ำพริกลงเรือกุ้ง ระหว่างรอผลก็กินข้าวไปก่อน ตอนนี้เป็นเวลาประมาณแปดโมงกว่า เอ็กซเรย์ไปตอนเจ็ดโมง เสร็จแล้วปิดแมสเพราะไม่มีแปรงสีฟัน นั่งรถกอล์ฟกลับไปที่ตึก A เนี่ยนะคะ โรงพยาบาลพระรามเก้าค่ะ ขึ้นไปรอผล
มาค่ะ สรุปตรวจเสร็จแล้วนะคะ ก็ไม่ได้เป็นอะไรเพราะว่า หก เดือนที่แล้วมาตรวจสุขภาพประจำปีของบริษัทแล้ว เอ่อ คือถ้าอายุ สี่สิบห้า ขึ้นเนี่ย โปรแกรมเขาจะเพิ่มให้ให้ตรวจเต้านมก็คือแมมโมแกรม ทีนี้ตรวจแล้วมันเจอถุงน้ำสองถุงที่เต้านมด้านซ้าย แล้วก็สอง สอง สองถุงมันหกเซน แล้วก็อีกถุงหนึ่งสามเซน คุณหมอก็เลยให้ follow up อีก หก เดือน นี่ก็คือครบ หก เดือนแล้ว ก็เลยมาตรวจซ้ำอีก ก็ผลตรวจออกมาแล้ว ไม่ได้เพิ่มขึ้นค่ะ คุณหมอก็บอกว่าไม่ได้มีอะไรที่ต้องกังวล แล้วก็ไม่ได้เป็นที่เกี่ยวกับมะเร็งหรืออะไร แต่ว่าตรวจก็ดีแล้ว ถุงน้ำสอง สองอันที่หกเซนก็ไม่ได้สูงขึ้น ไม่ได้เพิ่มขึ้น ไม่ได้มีขนาดใหญ่ขึ้น ส่วน E สามเซนที่เล็กๆตะมุตะมิก็ ก็ยังเท่าเดิมสามเซน อีกหกเดือนจะครบรอบอ่าเช็คร่างกายประจำปีอีก ก็เดี๋ยวค่อยมาตรวจเพิ่มอีก ซึ่งคุณหมอก็บอกว่าแบบไม่ไม่ต้องกังวลอะไรค่ะ สบายใจได้ แล้วประวัติครอบครัวเราไม่มีคนที่เป็นมะเร็งเต้านมอยู่แล้ว แต่คัดกรองก่อนก็ดีค่ะ เพราะว่ามันก็เกิดขึ้นได้เนาะ เดี๋ยวกลับโคราชกันเลยค่ะ มาฉลุย ไม่ติดแล้ว เมื่อกี้มันติดแบบ ทางมันเป็นคอขวด คือบางคนขึ้นมาจากทางด่วน ขึ้นมาจากข้างล่างจะขึ้นมาทาง
วันนี้รถติดมากนี่สองชั่วโมงเพิ่งถึงบางปะอิน ลืมไปว่าวันจันทร์มันเป็นวันหยุดและนี่คือ long weekend อีกนานกว่าจะถึงโคราชก็เลยแวะเซเว่นหาของกินก่อน
ได้มาแล้วอยากกินมาก กับ ถั่วลายเสือต้ม ถั่วลายเสือต้ม หนทางยังอีกยาวไกลมากๆทุกคน เราต้อง ไม่รู้ว่าถ้าขับรถแล้วไม่ได้ขยับปากมันง่วง พออายุมากแล้ว <laughs> การนอนอยู่บ้านคือดีที่สุดล่ะ อืม อ่ะแล้วไวๆที่ชอบกิน ชอบทาน ขอขยำก่อนเด้อ ชอบใส่เครื่องปรุงให้ครบ ทุกอย่าง ใช้ช้อนตักกิน อ่ะ มาม่า ใส่พริกไป โอ้ย เยอะไป หยุมหยุมหยุม เขย่าเขย่า อ่ะ เทใส่นี่เลยทุกคน ของกินครบ ออกเดินทางต่อจ้า เดี๋ยวแวะอีกทีปากช่องเด้อ แวะซื้อบะเขียบบ่น้อยหน่า อืม เอา อืม กินก่อน ทุกคนตอนนี้คือง่วงมาก ออกจากโรงพยาบาลพระรามเก้า เก้าโมง ถึงไหนไม่ไปไหนมาไหนเลย
ผ่านไป ห้า ชั่วโมงเพิ่งจะเดินทางมาถึงปากช่องเป็นการเดินทางที่ยาวนานมากๆ แต่ที่ตั้งใจที่สุดของวันนี้คือต้องซื้อน้อยหน่าเพชรปากช่อง จะเอาไปปอกใส่กล่องแล้วก็ขายเป็นผลไม้พร้อมทาน
น้อยหนาที่ไม่มีเม็ดไหม
ไม่มีแล้วครับ อันนี้มันมีเม็ดแต่ว่าเม็ดไม่เยอะนะครับ สองลูกนะครับลูกสุก
ได้ค่ะ
นอกจากผลไม้แล้วร้านนี้ยังมีปลาเค็ม ปลาแห้ง หนึ่งในนั้นคือปลาวงที่ชอบกินมากเลยได้มาหนึ่ง